สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาที่งานเลี้ยงรุ่นนะฮะ รุ่นงูดินเจ็ดเจ็ด บรรยากาศวันนี้คือธีมงานวัดนะ น้าเล็กก็มาแบบ นะเท่าที่หาได้แล้วนะสไตล์ของน้าเล็กแหละ
ฉันเพียงต้องกา
นี่ฮะบรรยากาศ
ร ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้
เพื่อนหลายๆคนนะนี่
นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ
โน่นมีกันขึ้นไปร้องเพลงฮะนะ
อยู่กับฉัน ตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอม
บรรยากาศฮะคึกคืนเลยฮะ
ทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอม
เดี๋ยวไปดูว่า มีอาหารอะไรกินบ้าง
ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้ นานๆฉันเพียงต้องการ
โอ้โห หัวหน้าดอกใหญ่จัง
อยู่กับฉันตรงนี้ เรื่อย
เออ
ที
สุดย่อดจริงๆ โอ้กับข้าวเราก็วันนี้มีเยอะแยะเลยฮะนะ
เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
อาหารแบบบ้านๆเมืองสุพรรณฮะนะ
ก็เพราะรักเธอ อะไรก็ยอมเธอ
นี่
ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้
โอ้วันนี้มีพี่เล็กคาราบาวมาด้วยนะเจอหน้าเล็กเข้าไปเป็นไงโอ้โห
อยู่กับฉันตรงนี้
ไม่รู้ว่าใครหล่อกว่าใคร
ที่ฉันยอม
มองหน้ามองตาไม่เห็นเลยเห็นแต่หนวด
ทุก
โอเคไป
ไม่เคยยอมใคร
อ่านี่ฮะ
เออ
โอ้โหนี่มาไกลฮะมาไกลมาจากที่ไหนครับเนี่ย อุตรดิตถ์มุกดาหาร โอ้ย ไกลแท้
ไกลอีหลี
โอ้ยไกลครับเนาะ
ไกลครับ
อุตรดิตถ์พูด อุตรดิตถ์แบบว่าไปเป็นเขย อ๋อ เห็นออกมาแล้วแค่แรกแค่แรกอะไรไม่รู้ เออ อืม
เคยอุดิตเคยอุดิต
เออเอออุดิตนะแต่วันนี้คุณมาบ้านนอก พี่ของเราเป็นไงฮะ
จม อยู่ในภวังค์
วันนี้อร่อยหรือเปล่า
เรไรเสียงไพรเววดัง
อร่อยนะ อ่าวันนี้เรามาธีมงานวัดนะกินกันแบบงานแบบบ้านๆเลยนะ
ยิ่งฟัง ยิ่งเหงา จับใจ
อ่านี่ฮะ
คิดถึง
สวัสดีครับโอ้โหโต๊ะนี้สาวสวยๆทั้งนั้นเลย
แงนมองฟ้า นั่งมองหางเงา
โอ้โหแต่ละคน
คดเงาว่ามัน
อ้าวลุงมาไงลุง
อยู่ในสายลม
โอ้สุดยอดเลย
ผู้ใดสอนเจ้า
วันนี้เรามาทีมงานวัดนะ
นำข้างเหน็บหนาวและคืนคม
อืมแต่ละคน ขอบคุณครับ
น้ำตาหยดหยดรู้
เป็นไงฮะเพื่อนแฟนวันนี้เหนื่อยไหม
ลืมพลัน
มาก
เดินทาง
มา
อยู่ใต้
โอ้ยเล่นบอลแล้ว
หายใจไม่ทัน
เออมันจะตายนะเล็กก็เลยต้องโอ้ไม่ไหวก็ต้องบอกโอ้โหขอนั่งดีกว่า
คิดถึงทุกคืน ครับผม ถึงคนรัก
จะลุกไปถ่ายวิดีโอยังไม่มีแรงเลยอ่าโอเค
ให้ตื่น
อ่ะ
ไกลแค่ไหน
บรรยากาศโต๊ะนี้เป็นยังไงฮะ
ออกมา
อ้าวทักทายกันหน่อยทีเออเออบรรยากาศแบบนี้
เอาความฝันใฝ่
เนี่ย
สองเราไว้
ไงเพื่อนดำโอเคนะ
ที่ปลายฟ้า เดินทางผ่านสายทางเวลา
เพื่อนอัธฤทธิ์นะเป็นยังไงแซ่บบอ
ฝากใจไว้ กับแสงดาว ขอให้ลงอยู่ในนิทรา
แซ่บเนาะ อ่า เนี่ยมาบรรยากาศงานวัด
หลับฝัน
เป็นไงฮะน้าเล็กมาเยี่ยมโต๊ะนี้เป็นไงแซ่บบอ แซ่บนะฮะอร่อยอร่อยเนี่ยคนทางภาคตะวันออกบอกแซ่บแล้วเต็มปากเลย <laughs> สุดยอด อ่านี่ของน้าเล็กตักมาแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพริกมะขามนะอ่ามีผักเงี้ยโอเคฮะไม่ต้องไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องตักเยอะ แล้วก็ อันนี้ทอดมันหรือว่าปลาเห็ดนะ แล้วก็ผัดบรอกโคลี ตัวนี้น่าจะเป็น ยำปลา ใช่ป่ะ เออน่าจะยำปลานะนะ นี่ฮะ กินง่ายๆอย่างนี้แหละฮะฟังเพลงไปด้วย โอ้นี่ฮะ ทีมงานวัดของเรา มีลูกชิ้นด้วย โน่นโน่นโน่นมีย่างกันสดๆเลยฮะนะนี่นี่นี่ของแท้ๆย่างสดๆนี่ นี่อันนี้อะไรเอ่ย คอหมูย่างโอ้โหเห็นไหมเนี่ยหั่นกันสดๆร้อนๆอย่างเงี้ย อือ นี่ฮะนี่ บาร์บีคิวก็มี นี่บาร์บีคิวก็มีไม่ธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวไปดูหน่อยว่าเตาในเตาเนี่ยเป็นยังไง โอ้โห นี่ฮะ ทั้งลูกชิ้นทั้งกุ้งโอ้โหอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำหรือกุ้งอะไร กุ้งทะเล ไม่ทราบนะโอเค นี่
น่าจะอยู่ในน้ำแน่นอน
เนอะกุ้งในน้ำเออใช่ไม่ใช่กุ้งบก ถ้ากุ้งบกก็น่าจะเป็นกิ้งกือ <laughs> นี่ฮะนี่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 โอ้บาร์บีคิวนี่ ลูกชิ้นเนี่ยสดสดย่างกันแบบนี้เลยฮะร้อนๆนะ เดี๋ยวน้าเล็กจัดคอหมูย่างสักหน่อยนะนี่ ครับ
ขอหมูย่าง
เออคอหมูย่างสักหน่อย อ่าพอแล้วนะ ก็แบ่งเพื่อนๆกินนะนะ กุ้งก็มีฮะเดี๋ยวน้าเล็ก
อันนี้ของมึงใช่ไหม
จัดซะหน่อยอ่า อ่าอ่า นี่เอาสองตัวพอ
เดี๋ยว มาแล้วเจอไปให้พวกนั้นหน่อย
ไม่เยอะ
อะไร เนี่ยเนี่ยแหละเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟพวกนั้นหน่อย
อืม นี่ฮะ ลูกชิ้นก็มีนะ
มันนั่งกินแต่ถั่วกูว่าเดี๋ยวมันจะ
นี่ อ่ะ
อ๋อพี่น้อง
ผลไม้เราก็มีนะทั้ง ฝรั่ง ทั้งพุทรานะ กล้วยกล้วยก็มีส้มก็มี เนี่ยแตงโมก็เหลือหน่อยนึงเอา เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆฮะ โหนี่อันนี้เขาเรียกว่า พันนะ เอ๊ะ อันนี้เราไม่เห็นไม่มีไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่มีฮะนี่คือพันนะอ่า
เออวันนี้ดูแล้วไม่น่าใช่ ถ้าแอลกอฮอล์ต้องสีนี้
เอออันนี้อันนี้คือน้ำมะตูม
ขอบคุณนะครับคุณวีนะครับที่มา
มากินข้าวกันนะเล็ก น้ำมะตูมน้ำมะตูมล้างคอหน่อย เนี่ย ได้น้ำพริกมาเนี่ยอือ
อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝัน
กินแบบ ภาคกลางฮะนะ
ของเธอเอาไว้
น่มีปลาเห็ดด้วย
ร้อง ไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ
เนี่ยปลาเห็ด
แล้วเริ่มใหม่ยัง ไม่สาย
แกงส้มอะไร
ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ
ผัดบรอกโคลีอืม
หายไปเล็ก
ต้ม
ลืมมันไป
นะแกงแบบนี้ฮะอร่อยทุกอย่างอาหารแบบไทยๆเรา
ให้กับฉันระบายออกจากหัวใจ และเริ่มใหม่ยัง
อืมอันนี้เหมือนแบบเหมือนยำตะไคร้อ่ะ
ไม่สาย
เนี่ยเหมือนเหมือนยำตะไคร้ฮะนะใส่พวกผักแต่ว่าเผ็ดเอาการกันนะ
จบครับ
แต่เล็กถอยนิดนึงนะเผ็ดมาก
ขอบคุณนะครับท่านนิยมนะครับให้เกียรติที่มาร้องเพลงนะครับ เพื่อเลือกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย รอไปสามสี่เพลง ไม่ยอมลงบอกเดี๋ยวให้จับไมค์ จับไมค์ไม่ยอมลงนะครับ
นี่แหละฮะบรรยากาศงานเลี้ยงของเรา นี่จ่าเสกไก่อบโอ่งมานี่มาแก่งักเลยครับเนี่ย
บ้าง มีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ
โอ้โห
หู
ขายไก่จนแก่ครับเนี่ย
ไว้เด้อ เจ้าเป็นจังใด
อือหือไม่
อาย
แก่จริง
ธรรมดาแก่จริงๆแก่แก่ โอ้ นี่ฮะหมอวีฮะหมอวี
สิบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ และมีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน
ได้ถ่ายกับสาวๆสามใบเถาฮะนะโอ้โห
ใจให้เธอ หู ไว้เด้ อ
นี่
เจ้าเป็นจังใดอายก็ยินด
สาวอ้อนสาวจิ๋มสาวเดือนโอ้โหีสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
หูไว้เด้อ
น้องบ้านเราสเรนนะสเรน
ขึ้นมาแล้ว ยกก็ไม่ได้ขึ้นอีก
มาจากสเรน เออนี่ฮะ
เพราะเมาแล้ว
เพื่อนนัดนะ เนี่ย
นี่แหละ
เอาผู้พันเอี่ยมถ่ายวิดีโอให้หน่อยผู้พันเอี่ยม <laughs> คนปากช่องจอมนี่เองนะครับขอบคุณมากครับคนปากช่องจอมเดี๋ยวออกออกอ่า ไอ อ่ายูทูบด้วยนะครับ
หัวใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนถ้ารักในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ข้า ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหลอกบานเย็นข้ามันลุกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาว
เขาเขียว มีลูกสาวคนเดียวงามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวักใครเห็นใครรักลุ่มหลงงามรูปงามใจงามทั้งวาจาเติมส่ง ชวนให้พะวงงวยงงตะลึงจังงาง ให้ทานรักบ้าง รูปไม่สวยไม่รวย สตางค์ เชื่อเถิดนาง พี่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่มนอนกลม แดดเดียว ไรคู่เกี่ยวกอดเรือเววา
ให้ผ่านพ้นคืนที่ทรมาน เธอไปกับเขาเห็นเราเป็นลา พวกสิ้นราคาก็เห็นเป็นลาโง่ เมื่อคิดคิดไปแม่มันน่าโมโห มีแฟนใหม่ไฮโซ ลืมจิโกสวนยาง
ถึงเจ้า เคยเล่าลมชมแม่ ข้ากลับ มา เมืองแปร มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มีแต่ เงาข้าเศร้า อะไร หัวใจ แทบขาด อนาถใจ ไม่คลาย
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง ครั้นละเมื่อถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดินเพลินก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสมคิ้วต่อจังเส้นคอกลมหางตาแม่คมเหมือนจะบังใจใจ ว่าบ้านอยู่ใส ผู้ใดเขาเป็นผู้ซ้อนแม้ยามนอนน้องมีไฟกอดสองแขนน้องอายสีสอดกอดไว้บ่อยไปมาตอมหอมลายคือมันแก้มนางหอมตาก็สาวลื่นลื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นพี่บ่ได้ ตาม เอาต่อเลยนะครับจังหวัดลำพูนไปจนได้นะ ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟัง รักนางเสียจนหมดใจ มีโซ่มาล่ำพี่ไว้ไปจนได้เพราะใจรักนาง เขาจะกันขวางหน้าแดดร้าจะร้อนเพียงใดพี่อยากไปหาเธอจนได้ เป็นตายจะไปหานางทะเลจะไกลสุดตาสุดขอบฟ้าพี่ก็จะหวังเจอหน้าน้องจ้าจะชังเพื่อรักนางพี่หวังกอดนอนลองนับคะเนสินางหนทางบ้านพี่บ้านหล่อนนั่งรถนั่งเรือมาหลายตอนไม่รักหล่อนและจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟัง รักนางเสียจนหมดใจ มีโซ่มาล่ามพี่ไว้ไปจนได้เพราะใจรักนางไปจนได้เพราะใจรักนาง
เอ็นดูเพียงผ่าน มีความสมหวานในท นั้นเต็มที่ เป็นเธอรื่นรม อยู่ในสังคมราตรีฟังความเศร้าตรงคืนคมเรือที่ ไม่ สมในวิญญาณ นางลมลมล้อเรือนร่างพี่ เสียศักดิ์ศรี ขายความดีขายเวลา สิ่งที่ต้องการสิ่งนั้นหรือคือเงินตรา เพื่อจะได้มา เยียวยาความจนเบื้องหลัง
อย่าตัวกันเด้อถ้าน้องมีคนใช่ในฝัน แต่ถ้าน้องเห็นงามตามนั้น เรามาสร้างฝัน ร่วมกันเดิน
แม่แจ่มจันทร์ มาไรปอบขวัญให้ลั่นเวที เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน เป็นเหมือนสวรรค์ความพาให้มาเต็มที่ น้ำเสียง เนอให้เธอช่วยที่เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลืม
หัวใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนถ้ารักในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ โทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะ
นี่แหละฮะ บรรยากาศงานของเราฮะนะ ดูแล้วสนุกสนานนะดูบรรยากาศเหมือนงานวัดจริงๆฮะนะ นี่ ธีมงานวัดของพวกเรา นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
วิริยาจำเริญจิต